สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครไซเรนเฮดนะครับผม โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับตัวตัวแรกของมันก็คือ คาชาโดโคโรนะครับผม คาชาโดโคโรบอกว่าเฮ้ย ไม่รู้แกไม่รู้ร่างเหมือนฉันเลยนะแค่แขนใหญ่กว่าหัวลำโพงอะแต่ข้า หวงเลยลิขสิทธิ์ไว้ข้าจะจัดการแก ไปแล้วครับข้าจะชนะ แต่ว่าคาชาโดโคโรแพ้นะ ดูท่าน่าจะแพ้ นะครับคาชาโดโคโร เดี๋ยวผมเชียร์คาชาโดโคโรนะเออสนิทบอกว่า ไม่ง่ายหรอกข้าจะเอากระดูกของแกไปต่อเติมชิ้นส่วนข้าตัวสูงยิ่งขึ้นด้วยแล้วโหด ไม่มีทางหรอกข้าจะจัดการแก คาชาโดโคโรตายนะครับผม กลายเป็นลูกหมาเลย <laughs> โอเคตัวต่อไปครับที่เซเลนต้องเจอคือนี่พี่โต อาซีมาตามาต้นตาอีโอมาตามาต้นตาไปเลยครับ อันนี้ไม่ใช่พี่โตตัวจริงนะครับเดี๋ยวผมเอาพี่โตตัวจริงมาสู้ให้ครับนะครับ มันมีนะพี่โตตัวจริง เพราะว่าพี่โตตัวจริงต้องมีผ้าคาดหัวด้วยนะครับอันนี้ไม่มีนะ เออเดี๋ยวเอาตัวจริงมาให้ โอเคครับต่อไปก็คือตัวนี้นะครับพี่โตตัว ตัวจริงนะครับที่ผมบอกนะครับก็คือมีผ้าคาดหัวแล้วไปเลยพี่โต พี่โตจัดการมันพี่โต เออต่อยมันเลยพี่โต พี่โตจัดการ ซันเฮดบอก ไปหานี่กับชา เออ พี่โตจัดการมันพี่โต เออ พี่โตเออพี่โตต่อยมันไอพี่โต พี่โตเออ มีผ้าคาดผมก็ยังตายนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมที่เจ้าสไลเฮดก็เจอต้องเจอกับ เทอริซิโนซอรัสนะครับผมหน้าเออด้วยเทอริซิโนแบบซอรัสแบบแกแกฉันจะจัดการแกเฮ้ยแก บังอาจไม่จัดการเผ่าอื่นแล้วเธอจะเป็นเผ่าแล้วเออไม่ใช่ตัวแรกที่จะจัดการแกได้อย่า ไอ้ซา อีฉันมีแกมีโครงกระดูกเยอะและมีเล็บแหลมด้วย ข้ามี มือ และนิ้วอันแหลมคมนี่แก แหลมตรงไหนวะ ไม่ได้ตกอกหรอก แล้วก็ถึงจะแหลมแค่ไหนก็แดงฉันไม่ได้หรอกโง่แกด่าฉันไว้โง่แล้วตายซะ เย้ เย้แกต้องตาย แก เออ ตัวแรกเว้ย ไม่ใช่ตัวแรกนะครับจริงๆมีคองมาโค่นล้มแล้ว ต่อไปนะครับต้องมาเจอ ตัวหลักของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คือกอบลินนั่นเองนะครับกอบลินบอกว่าก็จะใช้ค้อนกูอยากใส่แก ไปเลยครับกอบลิน ไซเรนเฮดก็คือวิ่งเร็วนะครับโคตรวิ่งโคตรเร็วเลยแหละนะครับ เออจัดการมาเลย เออ แกต้องตายอี อีโอ้ยโอ้ยโอ้ย แกต้องตายแกต้องมาเป็นอาหารกับข้า แกแหละมันก็จะมีกระดูกเดี๋ยวข้าจะเอากระดูกของแกไปบดให้ละเอียดทำเป็นของข้า ฮ่าฮ่าชนะ โคตรง่าย เฮ้ยไม่เคยไปจากการพี่โตเหรอพี่โตมาเป็นเพื่อนฉันกี อีฉันคือ มิโนทอแกไปจัดการโตเพื่อนฉันแกต้องตาย อี อีแก แก เป็นอะไรกับข้าหรือ ดีก็ก็ดีแล้วเว้ย เดี๋ยวฉันจะจัดการแกเองนั่นแหละเธอถ้าฉันฆ่าแกเขาจะเอากระดูกของแกไปบดเหี้ยฮ่าฮ่า มิโนทอ จัดการแล้วนะครับจัดการไซเรนเฮดได้แล้วมิโนทอบอกว่าเฮ้ย เพื่อนอยากเพื่อนพี่โตฉันจัดการไอ้ไซเรนเฮดฆ่าแกได้แล้วนะ ตัวต่อไปนะครับต้องเจอกับสามไม่ใช่สี่หมาป่าผู้โหดเหี้ยมนะครับ ซึ่งจากเป็นหมาป่านะครับชอบกินโครงกระดูกนะครับมันเห็นงี้มันก็เลยอยากกินนะครับมันบอกว่า ไปเป็นอะไรกับแกดิ แกแหละต้องมาเป็นอาหารให้กับข้า แกแหละ หิวหิวหิวไปจัดการ อย่าเข้ามาคิดว่า แค่ในสัตว์เฮียเฮีย แอะ เออ เข้ามาเว้ยพวกโง่พวกหมาอย่าไรสินอย่าทำเว้ยเว้ยอะไรอย่าทำแกกล้าพูดอย่างนั้นเหรอฉันจะกัดแก ดำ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 จะเอาแกไปทำไม่ได้ แกก็คิดเหรอโอ้ แกแพ้ไข่แล้วเว้ย จะได้กินแก โอเคตัวต่อไปนะครับ เซเลเฮดต้องมาเจอกับแก๊งแมลงสาบนะครับผมนี่แมลงสาบเออ แก ข้าอยากกินแมลงทอดอยู่พอดีเลยมาเป็นอาหารกับข้าเถอะไอ้พวกแมลงสาบ ไอ้ตัวนี้บอกว่าข้าไม่ใช่แมลงสาบทำไมพูดเรียกฉันว่าแมลงสาบวะข้าคือจิ้งหรีด เยี่ยนะครับการแก เยี่ย มาดูกันว่าใครจะได้กินใครกันแน่เข้ามาเว้ยพวกแมลงเยอะฉฉันตามไอ้พวกเรามันด่าพวกเราอะจะกล้ามาเลย เข้ามาแกตีฉัน เออค้างคาพวกแกไปแล้วหลายตัวเลย เย้เย้ฉันไม่ยอมให้แกจับแกฉันเป็นแมลงทอดหรอกอืม ไม่ยอมก็ก็ดี จะได้จัดการแก แก แก แกต้องตาย
เข้ามาไอ้พวกโง่ปล่อยฉันพวกแมลงสาบ
ฉันบอกแล้วฉันมาแล้วมาแล้วสามแกย่า
เย้ยเย้ยตาย เย้ยโอ้ยโอ้ยมันเกาะอะไรอยู่เนี่ยกับแกมันทำแมลงทอดเลยฮ่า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 
จะกินฉันจะจับแกไปทำเมล็ดทอดแน่ ต่อมานะครับไซเรนเฮดต้องมาเจอกับเหล่าแมลงสาบยักษ์นะครับผมแหม ไอตัวนี้บ้าคลั่งมากเฮ้ย เมื่อกี้ข้าจัดการตัวน้องมาแล้วข้าจัดการพี่มันไปทำ แมลงทอด เอาไปขายอีกดีกว่าเฮ้ยเราจะฆ่าแล้วเผ่าพันธุ์พวกแก แก ย่าแกจะล้างคาล้างเผ่าพันธุ์พวกเราไม่ง่ายหรอกแกแกซะ ย่าย่าโอ้ ใหญ่แค่ไหนก็สู้ข้าไม่ได้เว้ย
พวกโง่พวกแมลงใช้ส้นต่ำพวกแมลงชั้นต่ำ
อ่ะแก ได้ แกได้แกด่าฉันใครเป็นชั้นต่ำยันจับแกเข้าไปในรังกินเลยเยี่ยเยี่ย เออแก
มันแกเลยต้องไปเป็นแมลงทอดให้กับฉัน
ฉันไม่ยอมหรอกไอ้พวกโง่
แกด่าฉันเหรอ
ยังไงคุณรู้เหรอ
ได้ตายซะแกจะได้เป็นพวกโง่แทนด้วย เจ้า อี อี ไม่ต่างเลย ไม่ต่างกับพวกตัวเล็กเลยง่ายๆชิวๆเว้ย
เฮ้ยแก ฉันสู้สุดใจย่าตายซะ
สู้สุดใจเดี๋ยวได้ไปหา ได้ไปตายข้างรากมะม่วงเดี๋ยว ฮะ
ไป ไปเอาแมลงทอดไปขายดีกว่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฮะไฮดรา แกของที่แล้วแกฆ่าพวกพ้องของข้า แก ต้องตาย ไซเรนเฮดก็บอกว่า เฮ้ย ข้าข้าจะจับแกกิน แกมาสู้กับข้ามา
ฉันจะแก้แค้นแล้วกับเพื่อนของฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวแก ตายซะ
เดี๋ยว ฉันจะได้จะจับแกเป็นแกเป็นตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์แล้วใช่ไหมเฮ้ย แกก็เหมือนใช่ไหม มาใครว่าใครโหดกว่า
มาเนี่ย
ฉันจะแก้แค้นกับพี่ชายและน้องชายของฉัน และเพื่อน ของฉันแก เนี่ย ทำไมมันโหดขึ้นวะ อยู่พี่ชายมันตัวใหญ่กว่าพี่ชายมันอีกเออ เอ๊ะ แกเฮ้ย เผ่าพันธุ์ไซเรนเฮดที่ข้าเกลียดหมดไปแล้วสินะ ขอบคุณที่พระเจ้าคอย มือไม่ใช่พูดผิดเว้ยผิดช่างเทพเจ้าคอยมาอีกแล้ว ขอบคุณเทพเจ้าทันทันที่พาข้ามาเป็นบอสเช่นเคย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ แชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับ และบอกให้เขากดติดตามช่องผม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย